What's happening?
จัดกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องสำหรับบริษัทดีแลนด์กรุ๊ปจำกัด ที่ล่าสุดได้ร่วมมือกับส่วนราชการจังหวัดสมุทรสาคร ด้วยการจัดกิจกรรมปล่อยปะการังสู่ท้องทะเล เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันฟื้นฟู และคืนความสมบูรณ์สู่ท้องทะเล อันเป็นหัวใจสำคัญของชาวจังหวัดสมุทรสาคร โดยกิจกรรมนี้ได้จัดภายใต้โครงการบอกรักสมุทรสาคร โดยงานนี้ยังได้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร มาร่วมเป็นประธานในพิธีอีกด้วยค่ะ
เราต้องการสร้างคนดีในองค์กรของเราให้ทุกคนเป็นคนดีนะฮะอันที่สองคือเมื่อเราทำแล้วเนี่ยเราก็อยากขยายไปยังลูกบ้านที่เราเป็นลูกบ้านเราทั้งหมด ว่าอยากให้เขามี จิตอาสาเป็นเรื่องของคนดี ซึ่งจะทำให้ในหมู่บ้านเราเองเนี่ยเกิดความสามัคคีกัน เราก็พยายามจะสร้างสัมพันธ์ แล้วก็สร้างคนดีในขยายไปสู่ หมู่บ้านของเรา แล้วอีก step หนึ่งคือสู่ชุมชนที่อย่างที่เราทำสู่สังคมอย่างที่เราทำอยู่จุดเนี้ยแล้วก็เป็น step หนึ่งที่เราก็จะกำลังจะสร้างในสิ่งดีๆให้กับสังคมของเรา เพื่อสร้างคนดีๆในสังคมขยายต่อไปเรื่อยๆ ในกำลังที่เราคิดว่าจะทำได้ครับ
ซึ่งทางบริษัทดีแลนด์กรุ๊ป บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ จะจัดกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งหวังให้ประชาชนในจังหวัดสมุทรสาคร หันมารักและร่วมพัฒนาชุมชนด้วยความสามัคคีค่ะ
What's happening?